สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอารยาเย็นฉ่ำนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัดคลิปนะคะ ส่งงานแก้กลางภาคนะคะ ทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะลำดับเลขคณิต สามสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ถึงลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีทั้งหมดกี่พจน์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาหาค่า d เพื่อที่จะมาแทนในสูตรนะคะ d นะคะหาได้จากตรงนี้ลบกันนะคะ ในข้อนี้นะคะ d นะคะของเรามีค่าคือลบสี่นะคะตำตำแหน่งตรงนี้นะคะ คือตำแหน่ง เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ในข้อนี้มีค่าคือ สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะคะ คือตำแหน่งของ เอ เอ็น นะคะ เพราะฉะนั้น เอ เอ็น ในข้อนี้คือลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้นะคะเราหาได้สามอย่างแล้ว เราสามารถไปแทนในสูตรนี้ได้แล้วนะคะ ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ เอ เอ็น เรารู้แล้วนะคะ คือลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เราก็แทนลงไปได้เลยนะคะ เอ หนึ่ง เรารู้แล้วเราก็แทนลงไปได้เลยนะคะ n ลบหนึ่ง เราไม่รู้เราติดไว้นะคะ ส่วนค่า d เรารู้แล้วนะคะ ก็แทนไปนะคะ ก็คือลบสี่ สามสิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ มันเป็นบวกนะคะ ย้ายไปเป็นลบนะคะ ก็แล้วก็ส่วนฝั่งขวานะคะ แล้วก็ติดไว้ ฝั่งนี้นะคะเรามันสามารถบวกกันได้เลยก็บวกกันได้ลบหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็กระจายกันเข้าไปนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็หาแก้สมการออกมานะคะ n ข้อนี้นะคะ หรือทั้งหมดพจน์ทั้งหมดนะคะ ที่มีในข้อนี้ตอบ สามสิบแปดค่ะ ข้อที่สองนะคะ ที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้ก็คือโจทย์ข้อที่ห้านั่นเองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าลำดับเลขคณิตที่มี เอ หก บวก เอ เก้า บวก เอ สิบสอง บวก เอ สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ แล้วค่าของ เอ สิบห้า ลบ เอ เจ็ด บวก เอ สอง เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ ค่ะ เรามาแก้สมการแรกกันก่อนเลยนะคะ สมการแรกก็คือ เอ หก บวก เอ เก้า บวก เอ สิบสอง บวก เอ สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะมี a นะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เราสามารถเขียนได้ว่า สี่ เอ หนึ่ง นะคะ และ สามสิบหก ดี ตรงนี้มาจากไหน สามสิบหก ดี ตรงนี้นะคะ มาจากตรงนี้นะคะ บวกกัน แต่ว่าก่อนจะไปบวกกันได้นะคะ ต้องเอาไปลบหนึ่งกันทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ก็จะเป็น แปด นะคะ บวกกับเออขออภัยค่ะ ก็จะเป็น ห้า บวกกับ แปด บวกกับ สิบเอ็ด และบวกกับ สิบสอง ก็จะได้ สามสิบหก ออกมานะคะ เป็น สามสิบหก ดี นะคะแล้วก็ติดค่า ยี่สิบ ไว้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปหาร สี่ ได้นะคะ ก็คือเอาไปหาร สี่ ก็จะได้ออกมาเป็น เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี เท่ากับ ห้า ค่ะ ไปดูเซนที่สมการที่สองตรงนี้นะคะ ก็คือ เอ สิบห้า ลบ เอ เจ็ด บวกสอง บวก เอ สอง นะคะ เอ สิบห้า นะคะ เราสามารถแปลงออกมาได้เป็นแบบนี้ ลบกับ เอ เจ็ด เอ เจ็ด เราสามารถเป็น เอ หนึ่ง บวก หก ดี ได้นะคะ แล้วก็ เอ สอง เราสามารถแปลงร่างเป็น เอ หนึ่ง บวก ดี ได้นะคะ แล้วเราก็นำทุกตัวนะคะมาบวกกัน พอบวกกันแล้วก็จะได้ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี นะคะ เอ หนึ่ง บวก เก้า ดี ก็จะไปตรงกับฝั่งฝั่งซ้ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ สิบห้า ลบ เอ เจ็ด บวก เอ สอง นะคะ มีค่าคือ ห้า นะคะ คำตอบข้อนี้คือ ห้า ค่ะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ ที่เราเลือกใช้มาในวันนี้ก็คือโจทย์ข้อหกนั่นเองนะคะ โจทย์ข้อหกนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าลำดับเลขคณิตถ้า เอ หนึ่ง บวก เอ สาม ลบ เอ เจ็ด เท่ากับลบสิบเอ็ดนะคะ และ เอ แปด ลบ เอ สาม เท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง แล้ว เอ สิบ เท่ากับข้อใดนะคะ อ่ะเรามาแก้สมการแรกกันเลยนะคะ ก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สาม ลบ เอ เจ็ด เท่ากับลบสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เราติดไว้ได้เลยนะคะ ส่วน เอ สาม นะคะ เราสามารถแปลงร่างออกมาได้เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี นะคะ ลบกับ เอ เจ็ด เอ เจ็ด เราสามารถแปลงร่างออกมาได้เป็น เอ หนึ่ง บวก หก ดี นั่นเองนะคะ เราก็ติดลบสิบเอ็ดไว้นะคะ แล้วก็นำนำฝั่งซ้ายนะคะ มาบวกกันทุกตัวเลยนะคะ ก็บวกกันออกมาก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง ลบ สี่ ดี เท่ากับลบสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ได้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วนะคะ มาแก้สมการที่สองกันก็คือ สมการที่สองก็คือ เอ แปด นะคะ ลบ เอ สาม เท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ เอ แปด เราสามารถแปลงร่างออกมาได้เป็น เอ หนึ่ง บวก เจ็ด ดี นะคะ ลบกับ เอ สาม เอ สาม แปลงออกมาได้เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี นะคะ เท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง ติด สี่ เอ หนึ่ง ไว้นะคะ แล้วเราก็แก้สมการนะคะ โดยนำฝั่งซ้ายเนี่ยมาบวกกัน พอแก้สมการกันเสร็จแล้วก็จะได้ค่าออกมาเป็น สี่ เอ หนึ่ง ลบ ห้า ดี เท่ากับศูนย์ หรือว่าเป็นสมการที่สองนะคะ เราก็จะมาหา d กับหา เอ หนึ่ง ต่อนะคะ โดยการหาสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนั่นเองนะคะ ก็อันดับแรกเราจะหา d หรือหา a ก่อน เอ หนึ่ง ก่อนก็ได้ แต่ว่าจะวันนี้จะหา d ก่อนนะคะ ก็คือหา d ก็คือกำจัด a นะคะ ก็ทำให้ a เท่ากันนะคะ แล้วก็จะได้ค่า d ออกมานะคะ ก็คือนำสมการที่หนึ่งนะคะ ไปหาไปคูณสี่นะคะ เพื่อที่จะได้กำจัด a นะคะ ค่ะ สมการที่หนึ่งไปคูณสี่แล้วก็จะได้ค่าออกมาเป็น สี่ เอ หนึ่ง ลบ สิบหก ดี เท่ากับลบสี่สิบสี่นะคะ แล้วก็นำสมการที่หนึ่งเนี่ยไปลบกับสมการที่สอง นำสมการที่หนึ่งไปลบกับสมการที่สองก็จะเป็น เราก็จะได้ค่า d ออกมานะคะ ก็คือ d เท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็หา a หนึ่ง หา a หนึ่ง โดยการกำจัด d นะคะ เราก็จะนำสมการที่ หนึ่ง ไปคูณ ห้า และนำสมการที่ สอง ไปคูณ สี่ นะคะ ก็จะได้เป็นดังนี้เลย ก็จะสมการที่ หนึ่ง คูณ ห้า ก็จะได้เป็น ห้า เอ หนึ่ง ลบ ยี่สิบ d เท่ากับลบ ห้าสิบห้า ส่วนสมการที่ สอง คูณ สี่ ก็จะเป็น สิบหก เอ หนึ่ง ลบ ยี่สิบ d เท่ากับ ศูนย์ เรานำสมการที่ หนึ่ง และก็นำสมการที่ สอง เนี่ยไปลบกัน เพื่อที่จะได้หา a หนึ่ง นะคะ พอลบกันออกมาแล้วก็จะได้ค่า a หนึ่ง ก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราได้ d แล้วก็ a หนึ่ง แล้ว เราสามารถไปหา a สิบ ได้แล้วนะคะ a สิบ นะคะ แยกสามารถแปลงออกมาได้เป็น a หนึ่ง นะคะ บวก เก้า d เรารู้ a หนึ่ง เรารู้ d แล้ว เราก็สามารถแทนลงไปได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบออกมาคือ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ข้อนี้นะคะ a สิบ มีค่า สี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ